เฮ้ย เฮ้ย
ฮะโอ้ซ่อนสองเลยนี่
เบิ่งก็ได้ เอ๊ยยังอีกตัวนึงยังเหลืออีกตัวนึง
เด้ มีอีกตัวหนึ่งบ่ เต็มแฮครับผมแฮนี่ ปิ้งปลาปิ้งหนูครับโอ้มื้อนี้ฟุกขนาดได้ได้กินฮอตปิ้งหนูครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ พามาหาลงหวยตึกแฮครับผม ตอนนี้ก็เดือนเมษาแล้วครับแต่ว่ายังหนาวๆเย็นๆอยู่ครับผม นี่ครับ สิพามาฮื้อไม้นี่ครับฮื้อไม้ฮื้อเหาะ พากันนั้นฟันลงไว้ตั้งแต่ตอนน้ำไม่ไหลครับผม วันนี้น้ำแห้งแล้วครับเฮาด่างมาอ้อม แล้วก็สิมาฮื้อเบิ่ง ที่มีป่าบ่ติดตามเบิ่งครับผม ท่านได้เห็ดน้ำปูครับผมเห็ดน้ำปูเนี่ยจักหน่อย
หาผู้สาวงามนะ
ปูเอ้ยลูกหลานมาหาอยากหากินมันมาเด้อได้ป่าไปอยากได้กินปกปักรักษายังติดในส่วนขอให้มัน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 ครับผม
หาผู้บ่าวไทยไปหาหน้าตาดีๆผู้บ่าวไทยไป
<laughs> รับเศษปูจักหน่อยครับผมเห็ดน้ำปูละ อ้ายอืมจวดไปจวดครับผม เริ่มทยอยคนใหม่ขึ้นครับผม คนใหม่ขึ้นแล้วเขาจังซีเมื่อวานแฮเบิ่งป่ากันครับผม ที่พ่อได้ปิ่งเทียงบ่ <laughs> เอาเอาเอา คือไม่เสร็จเรียบร้อยครับผม
กระจิกอันน้ำอันน่ะน้ำแข็งน้ำแข็งมาลูก
วันนี้ก็สิ
ปลาขาวน้ำไว้
ทำการ ว่านแหหาปลากันครับผม ปลานี้เบื้องแล้วไม่มีปลาใหญ่ครับมือนี่ มีแต่ปลาขาวหน่อยแหละดอง เต้นไปเต้นมาอยู่นะ ไม่นั่งอยู่ยืนวาดทั้งอันนั่นเลยเดี๋ยวนะ ขึ้นคือขึ้นแพร่หรอกว่า
เป้แฮดเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ปลาเต้นสิหัว
มันน้อยเพิ่มแล้วบาท
โอ้ดงเด้งดงเด้งเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าคือขึ้นคักเถอะวะ
อ๋อ
ถ้าละวานมีแต่ปลาหน่อยปลาใหญ่ก็มีไหม
ปลามันไปหามากบคุณนะปลา
ปลาไปหามกอบอ่ะ
อืม อ้าว
ฮะ
กับไทย
โอ้ซ่อนสองเลยนี่
แก้เข้าไปแล้วบ่
แกใส่กันนะ
ลงไปลงไปคนนึง
ปีนหน้าเขาไปหาตู้
เห็นว่ากอบไฟจัดๆเลยนี่มันฟังกับ เห็นฟองวะ
ตึ้งตึ้งเบิ่งก็ได้ ถ้า
โอ้ยอยากอย่างนี้อยากแง่อยากแง่
ถ้ามันไปทางใดมันหูจักอยู่ปลาทำตึ้งตึ้งอยู่เนี่ย
ไม่นอนกองอีเลยนี่วะ มันคือยางมันหนาวจัง
นี่ปลาปากตัวนี้เป็นดอก ปลาปากมันไปจากกลางวะดูสิ
ก็เลยนึกว่าห่อขึ้นไปเลย
บ้าบวบมันปลาตกกายแล้วนะ
โอ้ปลาปากตัวนี้แล้วดองฮะ ดองในด่างฮะ
ตอนมันดองออกมาฮะ
ฮะ
ตอนมันดองออกมานี่บ่
ผมดอง ดองตำด่างฮะนะ
ลองความนะ
โอ้ข้ามดางฮะ
อืม
เฮ้ยบริไงครับนั่นละที่รองฮะ
เขาบ่เห็น
หรือใหญ่กว่านี้บ่
บ่บ่บ่
ว่ายมันคือยังรอดอยู่เฮ้ย
รอดยังวะ
คืนนี่นะ
บ่มันแรงมันเต็มซึ่งดังเนาะ
เขาเอาครึ่งโลคนนะ ตัวมันต่ำดองด่าง
นั่นแหละไฟปลาหยัง
บ่ได้ง่ายละเฮาเบิ่งเขามันง่าย เฮาก็เดียวท่านพันกว่านี่
ไม่ซ้ำนี้บ่
นี่ล่ะ ตัวมันใหญ่มัน ขีด ระดับจอมทางนั้นบ่
ว้ายมันคือยังรอดอยู่นี่ ปลาขาวเนาะ อืม
ตามอยู่บ่กับ
จะบ่เข้า
เนี่ยมันกิน
บ่ทันบ่วะ
มันเร็วมันกินหนาบ
พันมัน
ว่าน
กอบโยนไก่บ่
เออถ้ามันอยู่ในแหมต้องต่ำเลยเนาะ มันดักๆมาปลามันมันงอ
เออ
ของใหญ่ปานนั้นจะต่ำบ่
ตัวใหญ่ปานเนี่ยมันก็ต้องต่ำพูนกูแต่กำลังซูนแหนะ
เออยกแขขึ้นมันก็ดิ้นแล้ว
ว่าจับจูบ วงหัวไป น้ำลึกใครน้ำเพียงเอว
ว่าคันว่ามันเป็นปลาตะไก่อยู่บ่
นั่นล่ะ
โอ้ตาย
ตกใจ
ที่นกไข่มันบุก
ปกติปลาตะไก่ปะ ฮะ
ที่ช่วย
ตามละ อยู่ละ
โอ้สองกาย
เนาะความไม่ค่าย
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ยอยู่นอกแห
เอา
เอา
สร้างประกอบด้วยวะ
เอาเงย
ใช่อะไรคือพังบ่
มันอยู่ในเหือเหรอมันออก
ง่ายบ่ก็ ง่ายบ่
นี่อยู่
จนบอสเท่านั้นเนาะแม่นบ่
กำอยู่นอกแหกำหัวอยู่นอกแห
ข้าสองโลตัวหินบอลน่ะนะ
บ่ท่านบ่ตามแหดอกคันมันบ่อยู่ในแหฮะ
อ่ามึงเอ้ย อยู่แล้ววะซ่าน
หาขึ้นมา แหแรกน้ำเสียนกรอบครับผม อ่าสิมีแต่งาใหม่ครับแหแรกนี่บ่ต้องไกลปล่อยออกไปแล้วครับเสียนกรอบ
เอ๊ยยังอีกตัวนึงยังเหลืออีกตัวนึง
เด้ มีอีกตัวหนึงบ่
เออ
คูมันคูมันคูมัน
เอ้า
เอา
มันอยู่ในแหเฮามันอยู่ในแหแดงกรอบเอ้ยคนละตัว
เด้อ
มันอยู่ในแหแดงฮะ
อยู่เหี่ยว
แหนี้
เออ
เอาเข้าวัดแหแดงกวมซะ
มันอีกตัวนึง กำอยู่นอกแหเลยแต่น่ะ
ปล่อยเลยมันบ่ออกหรอกมั้ย
ตัวมันออกครับวะ
เด้ได้ปลาตะกายครับดอกแรกเส้นกรอบมันบอลพอดีเลย สองตัวนี่ปลาตะกายนี่
สองตัว
เดี๋ยวนี่ตะกาย ว้าเดี๋ยวต้องหลายครับผม เต็มคาราเบล
เดี๋ยวมา
นี่ละที่ที่ปลดอยู่นี่นะ
นี่คือสีสางมาตีนเจ้านะนะ
ขึ้นเพลงป้าไหมพะนะ ขึ้นเพลงพะนะว้าว
นี่ครับแฮเหล็กเส้นกรอบเต็มคาราเบลไปแฮเหล็กตาหน่อย
ใส่เลนแนวใส่บัตร
เต็มคาราเบลคือกันครับผม ปลาขาว
ย่างตะกวนเลย
นี่แต่ปลาขาว เบื้องแฮนี่เส้นกรอบครับผมเส้นกรอบว่าเต็มคาราเบลครับ ปลาหรือไม่กรอบ
ไม่
ไม่ โอ้โหตาย อ๋อ
โอ้มาอยู่
ขาวเพื่อ
อู้ปะนาง
ปลา
โอ้ยมีปลานางด้วย นี่ครับผม
เดี๋ยวบ่มีถัง
ขาวครับผม
ถังเขาบ่ได้มานำบ่
มาเบิ้งแหนี่ครับผม ตัวน้อยห้าวคือแหนี่ขึ้นมาครับผมแห ปลาขาว <laughs> นี่ครับ ขาวเลยครับปลาถือคู่ตา
ขึ้นไปจับเทิงหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ปลา
ขึ้นไปจับเทิงพวก
ปลาสะแงงขึ้นมาหิวทั้งเทิงนะ
ตั้งมือคนละนี่
ปลาสะแงงหลาย ครับเต็มแหแหนี่
เฮ้ยมันยังไงคือไงคือปักเฮาเดี๋ยวนี้
ปลาสะแงงยังวะ
โอ้บ้านนี้คือหลายเลย มาแปดในบ้าน
ใส่เบิ้งนะ ว่าปลากุลามแล้วตกไง ครับ
บ้านนี้คือมาแปดแท้
เต็มแหครับผมแหนี่
ยังกักมือหันโอ้มันจับเนาะ
เที่ยงกว่าแหละครับผม สิบ่ายโมงละ ปลาก็เริ่มน้อยลงครับผมเอาแหไปสี่บาทห้าบาท
ยังไม่ได้กินข้าวครับผมบ่
นี่ครับ เอาสิเรียกกับปลาขึ้นไปปิ้งครับนี่ครับอันนี้ปลาเขาใส่กล่องโฟมไว้ ปลาขาวปลาตะเพียนปลาตองไก่ครับผม เครื่องของไฟคุณเท่ากะ มีปิ้งครับผม เมื่อนี้มาหาปลาเลยครับแต่ฟุกครับผมได้กินปิ้งหนู <laughs> ฮือฮือไม่เยอะหนูแลนมาใส่ครับผมได้หนูเสือ <laughs> ได้กินปิ้งหนูเสือครับผมในหนูนี่หนูตัวไงเดี๋ยวที่เอาปลาขึ้นมาปิ้งตืมครับผม
เพราะว่ามีตัวเดียวนึง
เบิ่งเมนูเฮาครับผม ปิ้งปลาปิ้งหนูครับโอ้มื้อนี้ฟุกขนาดได้ได้กินฮอตปิ้งหนู ครับผม โอ้ยปิ้งหนูมันๆครับผม
เดี๋ยวน้ำซึมเลย
มันขนาดหนูนี่
ถ้ามันละแซ่ได้หนู
อ่า
บ่มันละบ่บ่แซ่
มื้อนี้ มื้อนี้ปูได้กินทั้งปิ้งหนูปิ้งปลาครับ
พุดเบิดมือยังบ่ได้ซ้ำนี้ได้
เออปูเอ้ยกินข้าวน้ำลุงน้ำหลาน
ไอ้
แล้วก็ให้มันมัน
บ่ได้เมื่อยก็ได้กินบ่ ผมนะ
มาครับมากินข้าวน้ำกันครับบัดนี้
บ่ได้ใช้ติ๊บเลยใส่ถุงมาบ่
ก้อนกินข้าวครับผมน้ำรอคอจักหน่อย
บ่มันเกะกะมันบ่ใส่มา มันพลุงพลังเกะกะ
ก็กินข้าวแซ่บครับ
น้อยเนาะ
เอากันยังว่ามันเต็มท้องยังวะ
งั้นกินกับป้าหน้าเฮียงโอ้ยแกะ
ซุปเจ้าแบบเมื่อวานเนี่ยปะ
บ่ ที่หามือหรอ มันหามันหามือ
หมดขึ้นมือให้หมดน่ะ
มาแล้วก็
เอาเว้นนั่นนะเว้นต่ำ เว้นในทาง
ของเขาก็ว่างอยู่พื้นเลยล่ะ
จะวางอะไรใส่
อันนี้ห่างว่างอยู่กองข้างกองโตครับ
โอ้ค่อยมันคือของข่อยวะ แม่งอยู่ในอะไรอีกแล้วบัดนี้อยู่ในกระติกอีก
มันหอมเข้าเนาะ
มาครับมาปิ้งหนูมันๆครับผม โคตรมันเลยปิ้งหนูไหม อืม
โบแนมดูเรียกคนว่าเต่า คนเราไม่สนใจย่างไปเบิ่งมัน
เข้มอีก
หน่อยๆเค็มๆมาซ้อน
ปิ้งปลาก็แซ่บครับ
ดึงตัวนั้น บุฟุกปะตองกายเข้าอยู่บ่
มันต้องไปเล่นน้ำไหลเนาะป่าเนาะ
อืม
อืมไปชอบปลาเนี่ย
เขาอ่านว่าจังไหนมันกับ มามันต้องมีเหรอวะ
เพราะบอลมันบอลได้ตอนนั้นตอนเขาลบเมือง บอลมันน้ำไหลอ่ะ มันยังว่างเบิ่งครับไม่ใช่
เอาอุ้มนั่นอุ้มเดียวพ่อ
บ่มีซุ้มนะแมันบ่
อืม
นี่ก็ครบนะครับ เขาก็ใช่ยัง
อีกแล้วแล้วดึงแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเนาะ
อืม
เขาดึงเข้าไปเลยแหละเดี๋ยวเขา
เกี่ยวก็
ไปส้นลงไปกิ๊กส้นนึงแล้วกันเข้าไป
มีไหมกระปอกกระแปก
ขาต้อยขาต้อย
ทิ่มเข้าไป ไม่ได้
แล้วน้ำพังระเบิดมันจ้ะ
อยู่แคม
อันนั้นตัวไงกกกกกกที่นินบ่ เนี่ยตีมันกกนี่กกไง
พวกขะเดาเนี่ย นี่แหละเขาฟันลงมันอยู่นี้
มองน้ำโจรนี่นะ
น้ำพัดไปหุ่น อืม
น้ำมุม
ครับพี่น้องผมมื้อนี้กะเมื่อยแล้วค่ำแล้วครับผม เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยมื้อนี้กะหมานอยู่ครับผมพ่อได้ <laughs> พ่อด่านที่พ่อได้แบ่งกันไปกินเยอะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแบบเต็มๆครับพอดี ผ้าฝ่าวหาปลาครับผมไปเดี๋ยวเฮากลับไปเบิ่งกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับ เห็นไหม โอ้เสียสกสีขนาดเลยปลากระบอกปักมือ
บอกวักมือนี่
เบิ่งผลงานเฮาปลาเฮามื้อนี้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวเฮาสิมาแยกปลากัน ครับพี่น้องผม ปั่นปลากันเสร็จเรียบร้อย
ทำคือเก่าครับ
แบ่งกันแล้วกันนะสิได้อีดอกคนละซีโร่หาโล <laughs> ก็ได้แบ่งกันไปกินครับผม
ความปลาลาย
อ่ะมื้อนี้กะเมื่อยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ